สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพนชาแนลค่ะ วันนี้เราจะมาทำแจ่วพริกสดเห็ดฟางนะคะ หรือน้ำพริกเห็ด แถวบ้านแม่โนจะเรียกน้ำพริกเห็ดนะคะ ใครจะใช้เป็นพริกสดพริกหนุ่มก็ได้นะคะ ใครชอบเผ็ดใช้ปริมาณพริกที่เยอะกว่านี้ แต่ว่าบ้านแม่โนกินไม่เผ็ดมาก ก็เลยใช้พริกประมาณ 5 เม็ดนะคะ เม็ดจะใหญ่หน่อย เป็นพริกหนุ่มนะคะ พริกหยวก พริกหนุ่ม ใครที่ชอบความเผ็ดแล้วก็ความหอมของพริกขี้หนู บางคนอาจจะใช้เป็นพริกหยวกครึ่งหนึ่ง พริกขี้หนูครึ่งหนึ่ง คั่วในกระทะ หรือว่าจะเสียบไม้ย่างไฟแบบแม่โนแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดฟาง ถ้าหน้าที่มีเห็ดไคหรือว่าเห็ดบ้านแม่โนเรียกเห็ดไคว่าเห็ดทองข้างที่ออกสีข้างๆม่วงๆอ่ะนะคะ อันนั้นก็จะอร่อยเหมือนกัน แต่อร่อยคนละแบบ เห็ดฟางจะมีความกลิ่นเฉพาะตัว บางคนอาจจะไม่ชอบสาบๆนิดนึง แต่บางคนก็จะชอบความหอมของเขาเมื่อเรานำไปปิ้ง นำไปย่างไฟให้เหลืองๆ เขาก็จะหอมนะคะ แล้วก็นำมาตำ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซุปเห็ดก็ได้ แต่ซุปเห็ดบ้านแม่โนไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว อันนี้เราตำสำหรับเป็นเครื่องจิ้มนะคะ เหมือนพริกจิ้มของเราปกติ เราก็จะปรุงรสด้วยปลาร้า ใครจะใช้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูป หรือว่าเป็นปลาร้าพื้นบ้านของแต่ละท้องที่ก็ได้นะคะ น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็มะนาวนิดหน่อย ก่อนที่เราจะนำไปตำ ถ้าเป็นพริกหยวก เราจะลอกเปลือกไม่ไหม้ออกก่อน พริกหยวกเปลือกเขาจะหนา แต่ถ้าเป็นพริกขี้หนู คั่วแล้วนำมาตำได้เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ เมื่อเราลอกผิวดำๆไม่ไหม้ของพริกออกแล้วนะคะ ประมาณนี้ เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆ เพื่อที่จะได้สะดวกเวลาที่เรานำไปตำ จะได้ละเอียดเร็วๆนะคะ ส่วนเห็ดฟางเราก็จะซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ
หัวเนี่ย
อันนี้ได้เห็ดฟางที่ค่อนข้างจะดอกบานนิดนึงมานะคะ ถ้าดอกค่อนข้างจะบานแล้วเนี่ย เวลานำมาปิ้งอ่ะมันจะมีกลิ่นหอม แต่ถ้าใครจะใช้เป็นตุมๆก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าดอกใหญ่หน่อยเราก็จะซอยให้มันสั้นๆ เวลาตำจะได้ละเอียด ใครชอบละเอียดมากละเอียดน้อยแล้วแต่ค่ะ นี้ได้มาดอกใหญ่มาก เราก็จะหั่นเห็ดเตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมแม่โน่ไม่บอกว่าใส่ปริมาณเห็ดเท่าไหร่ เห็ดนี่แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่แต่ละท่านเลยนะคะ ถ้าใครชอบเห็ดเยอะก็ใส่เยอะ ใครที่ชอบกินความเป็นเนื้อเป็นพริกเยอะกว่า ก็ใส่เห็ดน้อยกว่านี้ก็ได้ หรือเราเพาะเห็ดฟางเอง เราอาจจะมีปริมาณเห็ดฟางที่น้อยเราก็ใส่น้อยตามแต่ เราเก็บเองตามธรรมชาติก็ใส่ตามที่เรามี ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนที่เราจะตำพริกก็คือกระเทียมนะคะ ใครจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่แต่ละคนชอบ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นกระเทียมที่แรงเกินไปนะคะ
แต่ผมไม่ได้
ตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ หลังจากนั้นใส่เห็ดลงไปค่ะ ก็ตำให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยปรุงรส ปรุงรสค่ะ ใส่ผงชูรสลงไป 1 ช้อนชา น้ำปลานิดหน่อยแล้วแต่คนชอบเค็มมากเค็มน้อย มะนาวนะคะ วันนี้ปริมาณเห็ดมีเยอะหน่อยก็เลยใส่มะนาวไปประมาณ 2 เสี้ยว เพราะมะนาวลูกเล็ก มะนาวนี่ก็ตามความชอบใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยอีกเช่นกัน หอมกลิ่นมะนาวมากเลย ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ ใครจะใส่เฉพาะน้ำหรือจะใส่ต่อนปลาร้าลงไปด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แจ่วพริกสด แจ่วพริกสดเห็ดฟางนะคะ หรือน้ำพริกเห็ดนั่นเอง ถ้าเป็นภาคอีสานเรียกแจ่วพริกสดเนาะ หรือว่า ถ้าที่คนที่เขาตำเป็นพริกขี้หนูเรียกแจ่วพริกดิบนะคะ บ้านแม่โนเรียกน้ำพริกเห็ด ค่ะ ถ้ายังไงคนที่ชอบกินน้ำพริกนะคะ ฝากเมนูไว้ด้วย เมนูนี้ไม่อ้วนนะคะ ถ้าหากว่าถูกใจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โน่และครอบครัวด้วยนะคะ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะคะ ฝากช่องแพน Channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยเนาะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไป ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ